ต่อไป ก็เป็นโอกาส เมื่อพวกเราทุกคน สวดมนต์เสร็จแล้ว เราก็จะนั่งกำหนดจิต ภาวนา โดยกำหนด ลมเข้ารู้ ลมออกรู้ เบื้องต้นนั้น ให้เราหายใจเข้าลึกๆยาวๆหายใจออก ช้าๆเท่ากับลมหายใจเข้า เราทำของเราไปเรื่อยๆจนกว่าจิตของเรานั้น จะสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ มีหลายคน เคยมาถามว่า ศีล จำเป็นต้องรับ จากพระหรือเปล่า คำว่าศีลศีละแปลว่าเว้นแปลว่าปกติ ถ้ากายของเราเป็นปกติ วาจา ของเราเป็นปกติ ใจของเราเป็นปกติ นั่นแหละ เรียกว่า เราเป็นผู้มีศีล ศีลไม่จำเป็นที่ต้องไปสมาทาน จากพระภิกษุสงฆ์องค์สมณเณร แต่ศีลจะเกิดขึ้น มีได้นั้น อยู่ที่ ตัวของเรา ถ้าตัวของเรานั้น ขณะนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้ พวกเราทุกคนเป็นผู้มีศีล โดยไม่ได้สมาทานหรือรับศีลจากพระ แต่เรามีศีล โดยปกติ เพราะในขณะปัจจุบันนี้ เราไม่ได้เบียดเบียนใคร เราไม่ได้รักทรัพย์ไม่ได้อยากได้ของใครมาเป็นเจ้าของ หรือได้ของเขามาโดยมิชอบเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ประพฤติผิดในกามคุณทั้งหลาย เราไม่ได้พูดโกหกเราไม่ได้พูดเพ้อเจ้อส่อเสียด เราไม่ได้ดื่มของมึนเมา อันนี้แหละ เรียกว่าศีล เพราะเราไม่ได้ทำบาป สร้างกรรมชั่วช้าลงไป เมื่อพวกเราไม่ได้ทำบาป ไม่ได้สร้างกรรมชั่วช้า เมื่อพวกเราทุกคนสวดมนต์เสร็จ หรือกำลังสวดมนต์ นั่นแหละชื่อว่า เราเป็นผู้มีศีลแล้ว ศีลอยู่ในใจของเราแล้ว ถึงเราจะอยู่บ้านช่องห้องหอ หรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่ได้เบียดเบียนใคร ไม่ได้ลักของใคร ไม่ได้ประพฤติผิดในกาม ไม่ได้พูดโกหกเพ้อเจ้อหลอกลวง ไม่ได้ดื่มของมึนเมา ได้ชื่อว่าวันหนึ่งวันหนึ่งนั้น เรามีศีลเป็นปกติ เมื่อเรามีศีลเป็นปกติแล้ว กำหนดแยกออกเป็นศีลว่า ศีลห้านั้น เป็นศีลของมนุษย์ เราเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์ผู้ประเสริฐ เราก็เอาศีลห้าเนี่ย มาประพฤติปฏิบัติ เพราะศีลห้านั้นจะนำพาให้ เราทุกคน ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ จะได้มาสร้างบุญบารมีต่อไป เหมือนญาติโยมทั้งหลาย ที่เข้ามาสวดมนต์กันนี้ มาทำความเพียรให้เกิดขึ้นในใจของเรา มีขันติคือความอดทนอดกลั้น เรามาสร้างบารมี ให้ตัวเราเอง ถ้าตัวเราเองนั้น ยังไม่มีบารมี หรือบารมียังไม่สูงพอ เราก็ไม่สามารถที่จะไปคุ้มครองใครได้ แต่ถ้าพวกเราทุกคนนั้น เริ่มมีทานมีศีลมีภาวนา ครบสามอย่าง ถ้าบารมีของพวกเราทุกคน เต็ม เมื่อบารมีของเราเต็มแล้ว บารมีของเราก็จะไปปกปักรักษาบ้านช่องห้องหอ ตลอดจนไปปกปักรักษาธุรกิจการงานของเรา ไปปกปักรักษาลูกหลานของเรา ให้มีความสุข และลูกหลานของเรานั้น ถ้าทำกิจการอะไรอยู่ ถ้าบารมีของพวกเราทุกคนเต็ม เราก็จะสามารถใช้บารมีของเรานั้น ด้วยการอธิษฐานบารมี ว่าบารมีที่ข้าพเจ้าได้มาสวดมนต์ บารมีที่ข้าพเจ้าได้มานั่ง กำหนดจิตภาวนา ขอให้ลูกหลาน ของข้าพเจ้าหรือธุรกิจการงานของข้าพเจ้า จงเจริญรุ่งเรือง อย่าได้เจอสิ่งไม่ดี ขอให้พบแต่สิ่งที่ดี ให้เราอธิษฐานไป แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เราก็ต้องสร้างหนทางคือมรรคา คือให้เราพยายามเป็นคนมีศีล หมั่นให้ทาน และเจริญจิตภาวนา นั่งกรรมฐาน นี่แหละจะเป็นบารมี คุ้มครองบ้านช่องเรา คุ้มครองครอบครัวของเรา ให้มีความสุขได้ เหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสว่า บุคคลใดประพฤติธรรม ธรรมนั้นย่อมมาคุ้มครองรักษา บุคคลที่ประพฤติธรรม เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขอให้เราจงพยายามสร้างบารมีให้เกิดขึ้นเยอะๆ เพื่อจะได้คุ้มครองบ้านช่องห้องหอครอบครัวเราลูกหลานเรา ให้อยู่เย็นเป็นสุข ด้วยการบำเพ็ญศีล ทาน และเจริญภาวนา วันนี้ก็ขอพูดแค่นี้ ต่อไปก็ขอให้เรา ตั้งจิตอธิษฐานกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกอีกสองนาที